งานนี้นะคะบอกเลยว่าเดือดมากๆสำหรับผู้กำกับคนดังอย่างพจน์อานนท์ที่ล่าสุดได้โพสต์ข้อความระบุว่าดูข่าวบอกให้คนโน้นคนนี้หยุดพูดหยุดพร่ำกูว่าคนที่ควรหยุดพูดหยุดพร่ำก็คือตัวคุณนั่นแหละยิ่งพูดยิ่งแย่ยิ่งตลกตัวเองดูไม่ดีเลยพร้อมแคปชั่นระบุว่ายิ่งพูดยิ่งแย่ใครก็ได้บอกนางทีฟังแล้วมันดูทะแม่งทะแม่งนะ 27 มีนาคมนี้เขาประกาศผลออสการ์กันแล้วเสียดายแม่เข้าชิงไม่ทันถ้าทันได้รางวัลแน่ท่ามกลางชาวเน็ตเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันอย่างมากมายเลยทีเดียวนะคะก็ไม่รู้ว่าคนที่หนุ่มพจน์อานนท์โพสต์ถึงนี้หมายถึงใครนะคะก็ต้องมารอดูต่อไปว่าจะเป็นใครกันนะคะ